สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสุคนนะครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็มาเลาะทายควาย งามเพิ่นเปิดราคาควาย สายพันธุ์ใด ราคาหลายปานใดเนาะครับพี่น้อง อ๋อครับอยู่พิกัดบ้านนาดานตำบลนาดานอำเภอสุวรรณจังหวัดหนองบัวลำภูของเฮาคือเก่าล่ะครับพี่น้องอยากให้พ่อแม่พี่น้องรับชมเบิงว่าอยากได้แม่พันธุ์ไป อยู่คอกอยู่เราเนาะครับพี่น้อง มาเบิงเอาครับพี่น้องว่ามักหมองใดก็ตีชมเอาครับพี่น้องครับก็ไปหาอ้ายเพิ่นเลยครับ สวัสดีครับแนะนำชื่อนะครับผม
ครับสวัสดีครับ ผมนายอภิวัฒน์แสนโคตรครับ
ครับผม เมื่อนี้เขาจะมาเปิดราคาควายจักตัวครับผม
ทั้งหมดมีอยู่ห้าตัวครับ
ห้าตัวเนาะครับเนาะ แม่นี่เป็นแม่ แรกแล้วก็
ครับแม่แรกนี่
แม่แรกแล้ว
เอาขึ้นมาทีละคู
ครับผม แม่นี่สายพันธุ์ใดครับผม
สายอุทัยครับ
สายอุทัยเนาะครับ สายอุทัยเดี๋ยวเบิ่งอัตลักษณ์อัตลักษณ์สวยงามครับ อ่างใหญ่ครับพี่น้องอ่างใหญ่ถ่ายรอบๆให้พี่น้องห้องได้รับชมกันอ่างใหญ่ถ่ายใหญ่ครับพี่น้อง ครับสวยๆงามๆเลยครับนี่ ครับ ครับนี่สวยๆเลยครับพี่น้อง ส่วนสูงหลายปานใดครับผม
ร้อยสามสิบเก้าครับ
ร้อยสามสิบเก้าร้อยสามสิบเก้าครับผมนี่ สูงงาม ครับนี่ครับ ลูกในท้อง สายพันธุ์ใดครับผม
สายอุทัยครับ
สายอุทัยเนาะครับผมนี่ครับลูกในท้องสายอุทัยเนาะครับพี่น้อง ครับนี่ครับสวยๆงามๆเลยครับอ่างใหญ่นะครับ เล็บตีน ใหญ่ดีนะครับพี่น้องลำตัวใหญ่งามนะครับพี่น้องเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกได้เนาะครับ ลูก ติดนี่แม่นสายพันธุ์ใดครับผมนี่
ของไอ้เพชรอุดรครับผม
เพชรอุดรเนาะครับเพชรอุดรนี่เป็นตัวแม่หรือตัวผู้ครับผมนี่
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่เนาะครับ
ครับ
มันได้จักเดือนแล้วครับผมนี่
ปีกวัวครับปีกวัว
ปีกัวเนาะครับผมเนาะปีกัวครับ ครับนะครับสายเพชรอุดรนะครับลูกเป็นตัวแม่นะครับ
ครับ
อันนี้ อันนี้แม่มันนี่ท้องได้จักเดือนแล้วครับผมนี่
ได้สิบเดือนแล้วครับสิบกว่าเดือนแล้ว
ได้สิบกว่าเดือนใกล้จะออกแล้วเนาะครับเนาะ
พร้อมจะออกแล้วบ่เกินเดือนนี้เดือนหน้าหรอก
ครับผม ครับ
ซื้อไปอาจจะออกเลยก็เป็นไปได้นะ
ครับผม เขาเปิดราคาหลายปานไหนครับผมนี่
แม่ลูกคู่นี่ว่าสิบหกแล้วครับเลย
แสนหกหมื่นบาทเนาะครับผมเนาะ
ครับ
ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
ครับต่อรองได้ครับ ซื้อ สองได้สามนะครับพี่น้องนี่ลูกในท้องก็จะออกแล้วนะครับ สนใจก็ติดต่ออ้ายเพิ่นเข้ามาเลยครับ ครับ หนึ่งแสน หกหมื่นบาทนะครับ ครับ เบอร์เบอร์โทรเบอร์ได้ครับผม
นี่เบอร์ ศูนย์หกห้าสี่ศูนย์ ห้าแปดหนึ่งศูนย์แปดครับ
ครับ ครับเดี๋ยวให้ไปเบิ้งตัวต่อไปเนาะครับผมเนาะ ไปเบิ้งโคมต่อไปครับผมมาชมโคมที่สองกันเลยครับ ครับมาชมกันเลยครับผม แม่นี่มีซื้อวางได้ครับผม
คือว่า แม่คุณ
แม่คุณ
สายชลบุรี
แม่คุณเนาะครับผม
ครับ
แม่คุณ สายชลบุรีเนาะครับผมเนาะ แม่คุณสายพันธุ์ชลบุรี ครับ ลูกติดนี่สายพันธุ์ใดครับผมนี่
ลูกติดนี่ ไอ้พ่อคุ้มฝูงนะครับ
พอคุ้มฝูงนะครับผม เป็นตัวแม่หรือตัวผู้ครับผมนี่
อันนี้ลูกปูครับอันนี้
ตัวผู้เนาะครับผมเนาะตัวนี้ มันได้จักเดือนแล้วครับผมนี่
หกเจ็ดเดือนนี่แหละครับ
หกเจ็ดเดือนนะครับเป็นตัวผู้นะครับเนาะเป็นลูกพอคุ้มฝูงนะครับพี่น้อง ครับนี่ครับ ตัวนี้สูงหลายปานใดครับผมนี่เดี๋ยววัดให้พี่น้องเขาเบิ่งดูครับ
มันจะร้อย
วัดเบิ่งก่อนครับนี่ ครับ เดี๋ยววัดให้พี่น้องเขาเบิ่ง คักๆเลยครับพี่น้องเดี๋ยว สิว่าตัวกันนะครับพี่น้อง
ร้อยสี่สิบห้าครับ
ร้อยสี่สิบห้าครับผมแม่นบ่
แม่นครับ
ครับร้อยสี่สิบห้าความสูงร้อยสี่สิบห้าครับผมนี่ครับ เขางามครับเขาอุ้มบาทครับพี่น้อง ครับ ครับ สูงร้อยสี่สิบห้าครับผมนี่ครับ ลำตัวงาม สายพันธุ์ของ ชลบุรีนะครับผมเนาะ
ชลบุรีครับ
แม่ชลบุรีตา อัตลักษณ์ตาแต้มแจ่มจ้ำอ่องข้อถุงน่องขาวนะครับสูงเจิ้นเทินนะครับ สวยๆงามๆเลยครับนี่ครับ ครับลูกยังกินนมอยู่ครับผมนี่ครับ ลำตัวใหญ่ดีครับผม ครับสูงดีครับ ครับลูกในท้องสายพันธุ์ใดครับผมนี่
ลูกในท้องนี่ของไอ้เบิ้มพันล้านไหมครับ
เบิ่มพันล้านมีใบมีหลอดเนาะครับเนาะ
นี่ครับนี่
เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ้งเนาะครับพี่น้องครับ
ไอ้รับ
เบิ่มพันล้านนะครับพี่น้องตัวบักใหญ่งามๆสวยๆเลยครับผม
เบิ้มพันล้านมาหมดเลยเนาะ
ตัวบักใหญ่ครับ
อันนั้นเป็น
นี่ก็ เป็นหลอดนะครับนี่ครับนี่เป็นหลอดนะครับพี่น้องนี่เป็นหลอดครับ นี่ก็ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบมกราคม หกสี่ครับพี่น้องนี่ครับ
ที่ผสมมา
นี่ครับที่ผสมมาครับนี่ครับ อ่านี่ก็อายุได้ เจ็ดปีแม่นบ่ครับนี่
ครับครับ
แม่คูนครับนี่
นี่แม่คุณ
อ่าอายุได้เจ็ดปีครับ นี่ครับนี่ครับท้องมันได้จักเดือนแล้วครับผมนี่
ท้องได้ห้าเดือนครับ
ท้องได้ห้าเดือนนะครับเนาะ ครับท้องได้ห้าเดือนครับผม ครับกับเบิ่มพันล้านนะครับ ใครเห็นแล้วใครสนใจก็ เบิ่งเข้ามาเนาะครับพี่น้อง มาเบิ่งมาชมเอานะครับมักมองได้กะตีเบิ่งเอานะครับ ครับแม่สวยๆงามๆสูงร้อยสี่สิบห้าครับผมนี่ครับ ครับเป็นลูกตัวผู้นะครับ เป็นลูกตัวผู้ ครับนี่ครับ ลำตัวท้ายรอบตัวนะครับ พี่น้องครับ ครับสวยๆงามๆครับ เปิดไลฟ์ไปไหนครับผมนี่
สิบหกคือกันเหรอครับเปิดต่อรองเลยครับ
หนึ่งแสนหกหมื่นบาทเนาะครับผมเนาะ หนึ่งแสนหกหมื่นบาทต่อรองได้ครับผมนี่ครับอยากได้เอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกกับติดต่อ อ้ายเพิ่นเข้ามาเลยครับผมนี่ครับสวยๆงามๆครับนี่ครับ ครับ เนาะครับไปชมตัวที่ สามเนาะครับผมครับ ครับแม่นาง แม่นี่ซื้อวางได้ครับผม
แม่นี่นี่ ว่าติดตั้งให้อีรถจะหน้าเนี่ย
ที่รถจะหน้าเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับรถจะหน้า รถจะหน้าปัน ครับสายพันธุ์ไหนครับผมนี่
สายพันธุ์บ้านๆนี่แหละครับ
สายพันธุ์บ้านๆเนาะครับผมเนาะ
ครับ
ได้จักปีแล้วครับผมนี่
ได้ปีกว่าแล้วครับ
ได้ปีกว่าแล้วเนาะครับเนาะ
นี่
ครับ
เกี่ยวเขานี่ก็เสียเสื่องแล้วเพิ่นว่า
อ๋อครับ ครับ
ครับได้
ครับสวยๆงามๆครับพี่น้อง ก็ใกล้จะได้ทับได้แล้วเนาะ ครับ เบิ่ง ลำตัวครับสวยงามครับแน่นดีครับพี่น้อง เบิ่งสวยๆงามๆเลยครับนี่ ครับ โลกทรง ดีครับนี่ครับ แม่นาง ครับ สูงหลายไปเลยเนาะครับผมนี่
ร้อยสามสิบ
ครับสวยๆเลยครับนี่ครับ ลำตัวตา อ่องข้อ ตาเต็มแจ่มแจ่มอ่องข้อท้องนองขาวสัญลักษณ์ของควายไทยเนาะครับเปิดราคาหลายไปได้ครับผม
เปิดอยู่ที่สี่สิบห้าครับ
เปิด
สี่หมื่นห้าครับ
สี่ สี่หมื่นห้าพันบาทเนาะครับผมสี่หมื่นห้าพันบาทต่อรองได้เนาะครับผม ต่อรองได้ครับนี่
เอายกฟุ้งเลยก็ได้
ครับ ครับ จะเปิดยกฝูงก็ได้แม่นบ่ครับผม
ครับยกฟุ้งเนี่ย
ยกฝูงก็ได้เป็นตัวก็ได้บ่ครับครับอยากคัดเป็นตัวก็ได้อยากยกฝูงก็ได้ครับผม เรียกได้ตามใจชอบนะครับพี่น้องมาเบิงมาหากันอยู่ที่บ้านนาดานครับ มาเบิงกันนะครับติดถนนใหญ่ครับผมนี่ครับโทรหาอายเพิ่นเลยครับผมนี่ครับเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกได้นะครับผม ครับสวยๆงามๆเปิด คุ้ยมื้อนี้ก็สองโคม แม่พันธุ์สองโคมกับแม่แม่รจนาอีกหนึ่งตัวนะครับผม
ครับ
ครับ สวยๆงามๆเบอร์บอกเบอร์โทรอีกนะครับผม
ศูนย์หกห้าสี่ศูนย์ห้าแปดหนึ่งศูนย์แปดครับผม
ครับ ครับ สุดท้ายนี่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับสุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ